I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so
มันจะเป็นคล้ายๆสไลเดอร์แต่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ปะแล้วมันจะเป็นที่แบบนั่งคนเดียวอะแล้วก็ขับแบบต้องหลบ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วมันน่าถ่ายคลิปมาก
โมโม
น่าเล่นมาก จริงๆเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ต้องบท
ใช่ไหมครับ เรียบร้อยไหมครับ ครับ ครับด้วย
พยายามของคน
ฉันและแฟนทำแบบสอบถาม ใครขี้งอนกว่ากัน ใครขี้หึงกว่ากัน ใครเป็นคนง้อตลอด
รักนะคะคนดี
ใครกินเก่งกว่ากัน
ที่ฉันอ้วน
ใครดุมากกว่ากัน
พี่ดุนะ หนูไหวเหรอ
พี่ดุเหรอหนู
ใครใจดีมากกว่ากัน
ต้องงามคู่ความ
ใครขี้หวงมากกว่ากัน ใครน่ารักกว่ากัน
หวานออกมาจากใจ คือมันหวานออกมาจากใจไหม ผมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆทุกทุกทุกอย่างที่ผมพูดนั้นคือความรู้สึกที่ผมมีครับผมไม่เคยที่จะโกหกความรู้สึกตัวเอง ผมรู้สึกอะไร ผมพูดตามความรู้สึกผม ผมคิดอะไรผมก็ทำในสิ่งที่ผมรู้สึก ผมบอกชอบค่อยคือชอบ ผมบอกรักก็คือรัก เพราะฉะนั้นผมไม่สนใจว่าใครจะมองยังไงว่าจะว่าผมอะไรยังไง ผมทำตามความรู้สึกของผมเอง
When there's no more hope is left in me.
เนี่ยทุกคนครับรอดูเลย โอ้โห ดูดิ มันเล่นไฟนะ โหน่ากลัวมาก